ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອາຫານທ່ຽງນຳກັນເດີ້ ມື້ນີ້ເດີ້ ຂຶ້ນຈາກໄຮ່ຈາກນາ ມີຂົ້ວຜັກເນາະ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳບັກຫຸ່ງກໍບໍ່ຫຼາຍ ແບ່ງກັນມັນຫຼາຍພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວ.
ເອົາມາກິນນຳກັນບາດນີ້ ຂຶ້ນຈາກດຳໄຮ່ດຳນາເນາະ ແຊວໆ ຫຼາຍຄົນ. ເອົາມາກິນກັນເລີຍບາດນີ້.
ສາມຂີດເພິ່ນເຕີບຢູ່ເນາະ.
ສອງພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໄວ້ບ້ານ.
ໄອ້ແມ່ໄດ້ແຫຼະຕຳນະ. ເອົາຄືບໍ່ແບ່ງໃຫ້ລາວ? ໂອ້ ແບ່ງໃຫ້ລາວໄປ.
ກິໂລໄດ້ຖືມາແບ່ງ.
ແຊບ ແຊບ ແຊບ.
ເອົາເຂົ້າປຸ້ນ
ໄດ້ຫຍັງ?
ປຸ້ນປາເນາະ ນີ້ໃສ່ຖ້ວຍ ແມ່ຈະເມືອ ກິນເຂົ້າແລ້ວຈະເມືອ.
ເມືອລະ.
ມາຄືເກົ່າເນາະ.
ຕຳ.
ດຳນາກັນແລ້ວເນາະມື້ນີ້ນະ ຫຼາຍຄົນມາຊ່ອຍສະບູໄຊແດ່. ມື້ສຸດທ້າຍ.
ວ່າມັນບໍ່ແລ້ວເນາະ ຄ່ຳແລ້ວ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າຊິຄ່ຳໄດ້ຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ.
ເຫັນບໍ່?
ອີຫຍັງ?
ມາເອົາໄປພຸ້ນ.
ເອົາໃສ່.
ເຜັດເລີຍ.
ເຜັດ.
ເຜັດບໍ່ລູກ?
ເຂົາມາຂາຍຕໍ່ໝື່ນເທົ່າໃດກໍ?
ເຜັດ.
ຈ້ະ.
ກິນຮ້ອຍເຜັດຮ້ອຍ.
ເປັນທີ່ມາຂາຍຕໍ່ໝື່ນເທົ່າໃດກໍ 200 ປາຍ.
ໃຫ້ເປັນຖົງຂາຍຢູ່ໄດ້ເດ້ຖົງ.
ຂາຍທາງບ້ານໂອ້ແປະ ສ່ວນກໍໄດ້ຂາຍ.
ເອົາໄປເອງເລີຍ.
ຊອຍດອກ ໂລ 2 ໂລເທົ່ານັ້ນ.
ໄປເອງ.
ໄປຂາຍບ້ານໃໝ່ບໍ?
ຈ້ະ ຂາຍນຳບ້ານຫັ້ນ.
ເຜັດ.
ກິນບໍ່ຜັກ.
ໂອ້ຍ ບົວລະພາກໍບໍ່ເກັບ.
ບໍ່ຢາກ.
ເນາະ ບໍ່ຢາກ.
ເຮົາບໍ່ຢາກ ເຂົາບອກວ່າບໍ່ກິນ ຄົນອື່ນບໍ່ກິນບໍ່ ເຂົາວ່າ.
ພວກນ້ອຍກໍໄຕຢູ່ລະ.
ໂຕຂາວຄົນ
ວ່າແນວມັນເປັນແນວນີ້ ໂຕມີຄົນ
ແດດວ່າ
ມັນເປັນອາຫານຂອງ
ມື້ນັ້ນ ມື້ນັ້ນພີ່ນາງ
ເອົານ້ຳແກງ
ມື້ນັ້ນມີເຂົ້າປຸ້ນ ມັນລະແກງໜໍ່ໄມ້ ມັນຜັກແວ່ນ ມັນລະລືມ.
ຜັກແວ່ນກູວ່າເກັບມື້
ນາງຢູ່ບໍ່ແກງໄມ້ສົມມາແມ່
ອີໜ້ອຍເອົາເມືອ.
ອີຫຍັງ?
ມຶງຈະແກງໜໍ່ໄມ້ສົມພໍບໍ່?
ແວ່ນ
ບໍ່ເຫັນຜັກແວ່ນ.
ລູກມັນເປີດ.
ອ້າວ ຜັກແວ່ນ ຍັງບໍ່ໄດ້ ຮະ?
ບໍ່ເກັບມື້ນະ ຮະ? ຜັກແວ່ນໄວ້ຫຼາຍ
ຮະ?
ແກງ
ເອີ.
ຫຼາຍຢູ່.
ລູກກໍໄມ່ເສຍ.
ເອົາ ຂ້າໄດ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ກິນບໍ່ນີ້?
ເຮັດກັບປຸ້ນ.
ไหน เผ็ด เอาไปเจ้าเอา
อุ่นอยู่ นี่ก็อยู่เฮือนเพิ่น
โอ้ย จะมาแซ่บ
บ่เห็นบ่อาหารเลยพี่น้อง
แท้ อาหารบ้านเฮานี่ ตำบักหุ่ง ขั่วหมู แซ่บหลาย
อันนี้คืออะไร
เผ็ดเผ็ดเลย
ไปแต่บ่มีคนน้อยให้
เกือบ
อันนี้เรื่องของเราเนี่ย
หมดละ ไม่นึง
เล็กน้อยเจ้าไว้เขาอยู่บ่เนี่ย
จงอยู่
หัวผักเลย
เอาเลย
กินยังกินหมด
กูก่อนนี่แหละเดี๋ยวกูเขากินไก่
เฮ้ย
อุ่นอยู่
เก็บกันเด้อ เราไปเห็นอาหารใส่พ่อแม่พี่น้องเลย
ใจตังหู
ถ้าได้กิน
กินแล้วแล้วว่ะ
มันเผ็ด
อันใด
ไปเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่อยากกิน โอ้ยจับไปกันเลยเนาะ
กูไปมันกิน
สดกระเดียวเลยทนแล้ว เป็นบ่วง เป็นบ่วง
อิ่มนะ
เอามาตุกหนึ่งสิ
ปาดมันได้ปาดกระตุกน้ำนึง
กินเย็นๆ อันนี้ น้ำมันแซ่บกินไปเรื่อย
ร้านนี้แหละ
น้ำเปล่ากินเผ็ด
ก็แบ่งกันเท่าไหร่แบ่งอ่ะ เอาพอพัก
จบไป เดี๋ยวค่ะ
ต้มไข่เนาะ ตำบักหุ่งมันแซ่บ
โมมี่ลูก
เอาอุ่นอยู่ ใช่เลย เอาแน่
นี่ไปเข้าแม่
ใส่ร้านกูยังว่าเบิ่ง
เพิ่นมาเสียเอาอันคุยพ่อมันนี่ จะให้พ่อไป
มันจักได้หน่อย หากระเป๋าเงินมันมา
แมว
ได้กระเป๋าเงินเจ้า
เอาจอกมาให้น้องนะ
เงินเจ้านี่ เงินผมเลย
ใช่
เนาะ
เงินลูกมัน
ช่องยูทูบของมัน
ไม่เป็นไรขวดนึงแล้ว
ตัวนี้อ่อนๆ นะไม่ใช่
เอาหา
สองขวดได้บักหลาย
เอาปลาตุ๊กอยู่หั่นน่ะ
ไปหาลุงกอง ไปหาลุงกองไม่สิบบาท
ไอ้ปุ่นมันเนาะ
เอาเปิดช่อง
มันบ่งามเนาะ
ว่าเส้นว่าแล้วนี่จะได้เงินไว แล้วก็เข้าไปเบิ่ง
พอลุงนะ
อยากตามมันแท้
นั่งลง นั่งลงแม่ป่อน
ตุยเด้
มันคุยมึงเดี๋ยวไม่กินคนละที
ไป
มาทีหลัง
นี่นะ เอามาให้เขานำไปติ เขียดน้อย แต่มันอันนี้บ่ได้เอาขี้งัวไปใส่
มานั่งทางพี่มด
อันนี้ในบ้านตุ้ยนี่ นี่เอามานี่เมล
มันจะตั้ง
จับมันคุยกันเพชร
ไผป้อน
นำมันบ่
แม่อีกแล้วชัว
แม่ดาวป้อน
ตอนไม่ถูกก็ยังเอา
แม่ดาวป้อนเขา
แกงไก่ มาหามันดิ
มันลูกตุ้ย ใช้นิ้ว นิ้วก็สิได้
เงาะแม่ยังน่ะไปนอนงองอยู่ ไม่ว่าจะว่าไปงอก
ของค่ะ
คือมาแต่เด็กแต่โอ้
เริ่มกินน้ำกันเนาะ
นานถามแม่มาพังไงพี่
ไป
พูดก็
ถามแม่มาเพิ่นว่า
เราก็จะเลยลงอีก
เพิ่นว่าแม่เพิ่นอันนั้นได้อยู่เพิ่นว่าถามแม่มา
ม่วนละ
เพื่อนนี่เพิ่นก็ได้ยินเสียงแม่เพิ่นมา
เมื่อผ้ามาหลัง
โอ้ยบ่ตุ้ยกินน้ำหลัง
ใช้สะอาดนะห้องพี่น้อง
ยัง
ว่ายินทะเลาะอันหนึ่ง
ไป
เต่าต่อเต่า
แม่กินอยู่กัน
แม่มึงไปไผเมว
สบายดี
ให้เราเอง
บ่จบ
เห็นบ่ตุ้ย
เออ
อันนี้คนเจ้า
กินน้ำกันเด้อ
อันนี้
ว่าตามบังหุ่งหรือตามเบิดสามหมากพอดีน่ะเนาะ
เด็กหน่อยนั่น
ตามเนาะแม่ก็กินตามไม้เขาตีอยู่กระดาษ
ให้เอาส้มใส่เนาะ
แต่เราใส่ปลาแดกโบราณ
มันบ่นัวคือพวกแหวก
เออขับปุ่นนะบ่นัวขับปุ่นนะ
บักฮวงผู้ดีอ่อน
อ้าวหุ่งแก
บักฮวงอ่อน
จะมาซื้อเท่าที่หาผ้าหรือที่หมากปลูกให้
ปะจ๊ะ
ที่หมากกับ
ยาน
หมากหน่อยพอดีตำนะตำเทละเทือนเลย
ร่างจ่อของกูเกี่ยวข่าวไม่สิได้กิน
หมากแท้เนี่ยเป็นแซวๆอยู่มันหมากน้อยมันมาใหญ่
ใช่เลย
ก็เนี่ยบ่เกินสองหน่วยสามหน่วยต้นหนึ่งของเฮา
เขาบอกไว้เล็กน้อยนำแม่
เบี้ยเอาไปหรือเปล่า
ดิบปากกล้วยปาก
เอาให้นะฉัน
ยิงเจ้าคนจะต้องหวาน
ขาย
แน่แล้ว
ของจะเบ่ง
มาแซ่บ
แต่มาขอซื้อก็ให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็อยากเนาะ
เราคือยิบ
บริษัทนั้นเป็นจุดเป็นจุดอะไร
เด็กหน่อยไปเก็บ
ว่า
มากินกับปุ่นนั่น
บ่ขอเป็นหลายแล้วว่าปุ้ยเพิ่นมาเก็บบ่
สิไปเอาอยู่โลกอื่นไปเก็บอยู่
เล็กน้อยม่อนแล้ว
ไผล่ามันแฝงมาไผลืมอยู่ใส่ปะ
เป็นเลยเด้เรียนบ่ทันได้
ไผล่ามันแฝงไผลืมอยู่ใส่บ่
ยวนไปเก็บมือน่ะมากินกับตำเพิ่นอยากอัน
บอกผู้
ข้าวปุ้นเพิ่นอยากกินกับข้าวปุ้นโอ้ยตัวแห้งกูเอ้ย
แม่กิน
นัวอยู่แล้วนอกแก้ก่อน
ไปกวดมันนี่ไปกวดบางคลังคลังชุดก้อนขึ้น15 16 ไปกวดตัวนี้ 0.8 เอ้า เขาว่า
ยายวีนั่นเราเก็บมา
คือเป็นจังซี่ ก็ว่าต่างกันบ่แฮง
พริกดิบละลายกันดอก
โอ้ย คอยไปกินต่างกันเลย ตัวใดดี ตัวใดบ่ดีบัดนี้
แต่หน่วยใหญ่ๆ
ตัว 0.8 อยู่ในเกณฑ์ ตัว 16 น่ะมันขึ้นเกินเกณฑ์หลายเท่า ก็สิได้พอก
มันยาหลาย มันทำงานหลายแล้ว
ยายวี
ไม่เห็นแม่
เจ้าน่ะบ่เผ็ด
ของข่อยมันก็เป็น
มันกินเยอะนี่
มันบ่จันเอา คนบ่กี่ที่เขาว่า
เอาปุ๋ยกินฟาดเบิดผู้เดียวเลย
เอาไปเป็นเจ้า
แจ้งว่าเขากี่ทีกี่ได้
เพชรเอาคนบ่ดกเขา
จะเกี่ยงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่
ตามกันนะ เอาจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องม้อนเด้อ ขอขอบใจ